สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการจับคอร์ด A7 นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราจะใช้นิ้วชี้แทน 1 นิ้วกลางแทน 2 นิ้วนางแทน 3 แล้วก็นิ้วก้อยแทน 4 นะครับ เราจะจับกันที่ช่องที่ 2 นะครับ โดยใช้นิ้ว 1 นะครับ มาจับที่สาย 4 ช่อง 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ จับตามได้เลยนะครับ แล้วก็นิ้ว 2 นะครับ มาจับที่สาย 2 ช่องที่ 2 นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ จับแค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ดีดลงไปเลยนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่า A7 นะครับ อันนี้คือแบบที่ 1 นะครับผม หรืออาจจะเติมนิ้ว 3 ไปที่สาย 1 ช่อง 3 ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ มาดูแบบที่ 2 นะครับ เราจะทาบไปที่ช่องที่ 5 นะครับ นับมาเลย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ทาบไปเลยนะครับ นิ้วชี้นะครับ นิ้ว 1 นะครับ นิ้วชี้ทาบไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้ว 2 นะครับ ไปที่สาย 3 ช่องที่ 6 นะครับ แบบนี้แล้วก็นิ้ว 3 นะครับ ไปที่สาย 5 ช่องที่ 7 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดีดลงไปเลยเสียงคล้ายๆเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าจะมีโทนเสียงที่ลึกขึ้นมานะครับเป็น A7 นะครับเช่นเคยนะครับ เราจะเติมนิ้วก้อยไปก็ได้นะครับ ก็ถ้าเติมไปก็จะเป็นสาย 2 นะครับ ช่องที่ 8 นะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับนี่เติมตรงนี้ไป ก็ A7 เหมือนกันนะครับใครอยากจะจับเต็มก็จับแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากจับเต็มก็ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับเวลาจับนี่กดไปให้แน่นเลยนะครับ เพื่อให้เสียงออกมาชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ ชัดทุกโน้ตนะครับ เวลาเล่นดนตรีต้องเล่นให้เสียงที่ชัดที่สุดเคลียร์ที่สุดนะครับผม โอเค มาทวนกันนะครับอันที่ 1 แบบนี้นะครับ แบบที่ 1แบบที่ 2 หรือว่านะครับ นี่คือคอร์ด A7 นะครับผมฝึกฝนบ่อยๆทำได้แน่นอนนะครับผม อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะสอนคอร์ดอะไรนะครับ สวัสดีครับ